ปฏิภาณต้องมีเพราะฉะนั้นการโต้วาทีนะโยงไปเลยนะครับต้องมีปฏิภาณอย่างนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราเนี่ยยืนอยู่บนเวที การเตรียมก็เป็นข้อมูลดิบนะครับแต่การมีข้อมูลหรือไหวพริบปฏิภาณที่อยู่บนเวทีนี้สำคัญ ฝ่ายค้านพูดอย่างนี้เราจะโต้ยังไงโดยใช้ ปฏิภาณของเราในการแก้เกมหรือแก้คำถามนะครับซึ่งเดี๋ยวจะพูดต่อไป ทีนี้ทักษะพื้นฐานในการโต้วาทีต้องมีนะครับเช่น เขาเชิญเลย ขอประธานในที่ประชุมบอกขอเชิญท่านหัวหน้าฝ่ายค้านขึ้นบนเวที หัวหน้าฝ่ายค้านจะต้องเป็นไงฮะปรากฏกาย กระฉับกระเฉงขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาเลย ต้องขึ้นมาอย่างราชสีห์ ถึงแม้จะลงไปอย่างหมาก็ตาม แต่เราต้องขึ้นบนเวทีเพื่อโต้วาทีแบบราชสีห์ก่อน แต่ไม่ใช่พอเขาเชิญปุ๊บขอเรียนเชิญผู้นำฝ่ายค้านขึ้นมาบนเวทีตายคอตกเลยไหมต้องเป็นกูวะสวยแล้วอย่างเงี้ย นะครับ ไม่ได้ขาดความมั่นใจนะครับถ้าเราขึ้นมาอย่างราชสีห์โอกาสที่จะลงอย่างหมาเนี่ยมีน้อยมากแต่เราขึ้นมาอย่างหมาเนี่ยโอกาสที่จะลงไปอย่างราชสีห์เนี่ยแทบจะไม่มีนะครับพอเขาเชิญขึ้นปุ๊บเนี่ยต้องเดินขึ้นมาอย่างมั่นใจนะครับคิดว่าตายเอาดาบหน้าบางคนดาบหน้ากับผีอะไรดาบนี้ก็จะตายแล้วนะครับ แต่ต้องขึ้นไปด้วยความเชื่อมั่นก่อนนะคนอื่นเขาไม่รู้หรอกว่าเราเชื่อมั่นไม่เชื่อมั่นไม่รู้แต่เราต้องขึ้นมาก่อนด้วยความสง่างามด้วยความมั่นใจสีหน้าในการโต้วาทีเป็นยังไงต้องจริงจังกับเรื่องที่พูดนะครับต้องจริงจังกับเรื่องที่พูดนะครับแล้วการถือไมค์ หรือถ้าเกิดไม่มีไมค์ให้ถือถ้าเป็นการวางกันนะมาต้องปรับไมค์ก่อน ปรับไมค์นะครับแล้วก็ยืน แล้วก็พูดไม่ควรที่จะไปลูดไมค์เล่นนะครับบางคนนี่พูดไปปุ๊บได้ทีนะครับผู้ชายโต้วาทีไปก็ลูดไมค์นะครับลูดไปลูดมานะครับโอ้โหเสียบุคลิกนะครับบางคนลูดไม่ลูดเปล่านะครับ พอลูดจนหนำใจปุ๊บลงจากเวทีผมถามเมื่อกี้ทำไมลูดไมค์ไม่รู้อาจารย์มือมันเคยบ้าเคยบออะไรไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบุคลิกนี้เสียหมดนะครับในการโต้วาทีนะครับเพราะฉะนั้น ทักษะพื้นฐานเนี่ยต้องมีก่อน ถึงจะโต้วาทีได้ดีนะครับถึงจะนำเสนอในการโต้วาทีได้ดี การทักที่ประชุมมีความสำคัญนะครับนี่เราเรียนไปแล้วนะครับแต่การทัก การโต้วาทีที่ถูกหลักนะครับถ้าเราเรียนพูดไปมันจะมีการทัก ประธานก่อนรองประธาน แล้วก็กลุ่มผู้ฟังส่วนใหญ่แล้วก็ทุกๆคน สำหรับการโต้วาทีก็เหมือนกันเราต้องทัก ผู้ดำเนินรายการก่อนนะครับก็คือประธานนะครับแล้วทัก คณะกรรมการนะครับที่ตัดสินใช่ไหมครับแล้วก็ทักหัวหน้าฝ่ายเสนอหรือว่าผู้สนับสนุนฝ่ายค้านอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็ทักท่านผู้ฟังทุกๆคนเพราะฉะนั้นการทักที่ประชุมไม่ควรที่จะเกิน4นะครับไม่ควรที่จะเกิน4ควรทัก3ถึง4กลุ่มพอนะครับนี่เป็นทักษะในการทักในที่ประชุมของการโต้วาทีนะครับของการโต้วาที มันก็เหมือนทักษะในการทัก การพูดต่อหน้าที่ประชุมใช่ไหมครับถ้าทักษะการทักที่หน้าที่ประชุมก็คือเราต้องทัก ในการเป็นพิธีกรหรือว่าในการพูดนะครับเราต้องทักประธานก่อนทักรองประธานและทักกลุ่มผู้ฟังแล้วก็ผู้ฟังทั้งหมดไม่ควรทักแบบทุกๆคนนะครับเช่นบางคนเนี่ยเป็นพิธีกรหรือว่าเป็นวิทยากรไปทักเลยฮะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านอธิการบดีท่าน ปลัดอำเภอ ท่าน นายกอบต. ท่าน ปลัดอบต.ครบหรือยังเนี่ยไม่ต้องถึงขนาดนั้นไม่ต้องถึงทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นประมาณ3ถึง4นะครับพอทัก2ปุ๊บทักรวมนะครับหรือทัก3ปุ๊บแล้วก็ทักรวมเป็น4นะครับนี่คือทักษะในการทักทาย นี่คือทักษะพื้นฐานนะครับในการที่จะนำไปสู่การโต้วาทีเราต้องมีพื้นฐานพวกนี้ก่อน นะครับ เรื่องการใช้สายตานี่สำคัญในการโต้วาทีเนี่ยเราต้องรู้จักสบตาผู้ฟังเป็นระยะเป็นระยะเป็นระยะนะครับสบตาผู้ฟังเป็นระยะระยะต้องมองให้ทั่วถึง คำว่าทั่วถึงนี่ไม่ใช่มองแบบพัดลมเบอร์4นะไม่ใช่บอก วิทยากรบอกต้องมองให้ทั่วถึงอ่ะแถว1แล้วนะครับเรียบร้อยอ่ะแถว2แถว3แถว4แถว5ไม่ต้องนะครับแต่ควรมองข้างหลังบ้างตรงกลางบ้างซ้ายบ้างขวาบ้างนะครับให้สลับสับเปลี่ยนกันไปให้ทั่วถึง บางคนบอกเอ๊ะหนูเนี่ยผมเนี่ย ไม่ชอบสบตาคนหรือไม่กล้าสบตาคนทำยังไง หลักการก็คือเรามองระหว่างคิ้ว ใช่ไหมครับ พี่บุญเลิศมองระหว่างคิ้วผมก็มองระหว่างคิ้วพี่นะครับสบตาได้นานบอกเทคนิคนะครับเดี๋ยวเอาไปใช้กับภรรยาที่บ้านนะครับ ภรรยาอาจจะตกใจนะคราวก่อนนี่ไม่เคยกล้าสู้หน้าเลยวันนี้ทำไมถึงกล้าสู้หน้านะครับอาจจะมีเรื่องขึ้นมายิ่งกว่าเดิมนะครับก็ดูนะครับให้ทั่วถึงไม่ควรที่จะไปมองเพดานหรือว่าต่ำนะครับนี่คือต้องมองผู้โต้วาทีทุกๆคนให้ทั่วถึงนะครับนี่คือทักษะพื้นฐานในการโต้วาทีต้องมีก่อนนะครับ เรื่องของการใช้ถ้อยคำสำคัญนะครับ ให้ถูกต้องตามหลักของภาษาไทยเช่นรอเรือรอลิงนะครับเรื่องของราชาศัพท์เนี่ยต้องมีนะครับเรื่องของคำฟุ่มเฟือยคำภาษาต่างประเทศถูกต้องตามหลักภาษาไทยคืออะไร ก็คือพูดให้ ถูกตามความหมายนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ถูกปุ๊บมันจะเพี้ยนอย่าง มีงานหนึ่งเนี่ยคนเขาบอกผมนะครับผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้รับการอบรมมาถึงมาถามผมนะครับ อาจารย์ขาอาจารย์ขาอะไรครับ อะไรครับ หนูเนี่ยไม่ได้เจออาจารย์ตั้งนานเลยค่ะ หนูอยากปฏิสนธิอาจารย์ยังเลย ผมตกใจนะฮะ อ๋องั้นมีโชฟานะเชิญที่โชฟาเลยนะรอผมแป๊บเดียวผมบรรยายเสร็จแล้วผมจะไปปฏิสนธิ เขาอยากพูดอะไรฮะ ปฏิสันถานนะครับใช่ไหมครับการพูดคุยทักทายกันเพราะฉะนั้นการพูดตามหลักเนี่ยต้องพูดที่ถูกนะครับ อยู่จังหวัดไหนพี่ สมชายอ๋ออยู่ที่จังหวัด สุราษฎร์ นครศรีธรรมราชนะครับแล้วกลับไปนครศรีธรรมราชบ่อยไหมกลับเป็นครั้งคราวเนี่ย ครั้งคราวก็ต้องครั้งคราวใช่ไหมไม่ใช่กลับเป็นครั้งคราวครั้งคราวนี่คือบินไปเลยนะฮะ คือไม่มีรอเรือใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นทักษะพวกนี้เนี่ยนักโต้วาทีต้องมีตัดคำว่าฟุ่มเฟือยออกไม่ใช่พูด ต่อโต้วาทีปุ๊บวันนี้นะคะดิฉัน มาโต้วาทีค่ะ ต้องดีใจนะคะที่คุณสุรพรมานั่ง ด้านหน้านี้โอ้ตายเลยนะฮะ ก็คือเป็นไงครับพวกนี้ต้องตัดทิ้งคำว่าเสียเวลาอ้าเสียคน บางคนมาเถียงนะอาจารย์ไม่ใช่อ่ะอ้าไม่ใช่เสียคนแต่อ้าได้อีกคนหนึ่ง อันนี้ไม่รู้นะครับแต่ คำพวกนี้เนี่ยต้องตัดออกเวลาโต้วาทีเนี่ยถ้ามีอ้ามีคำว่านะครับนะคะเยอะเนี่ยโห ให้เวลาคุณให้พวกเราเวลาพวกเรา2 นาที3 นาทีเนี่ยถ้าเกิดมีอ้านะครับนะครับมีเยอะเนี่ย เชื่อไหมเวลาเนี่ยหายไปส่วนหนึ่งละเพราะมีคำฟุ่มเฟือยพวกนี้ต้องตัดทิ้ง แล้วมันทำให้ผู้ฟังเนี่ยฟังมันไม่ลื่นไหล นะครับ ใช้ภาษาต่างประเทศโดยไม่จำเป็นการโต้วาทีที่ดีเนี่ยถ้าเกิดเราจะใช้ศัพท์ เฉพาะศัพท์เทคนิคหรือศัพท์ทางด้านต่างประเทศควรที่จะมีคำแปลด้วยหรือความหมาย บ่งบอกเป็นภาษาไทยด้วยเพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดความเข้าใจนะครับนี่คือทักษะพื้นฐานในการใช้ถ้อยคำที่นักโต้วาทีเนี่ยจะต้องมี